สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกธรรมดาช่วง เก้านาฬิกาศูนย์หก ถึง สิบนาฬิกาศูนย์หก และฝนตกหนักช่วง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้า ถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำนะครับ ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราลงมาต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักกันต่อนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักกันเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย